ช่องสาระหลากหลายสไตล์ลุงอาจารย์ เป็นการนำเสนอเรื่องราวสาระต่างๆมากมาย ทั้งไฮเทค โลเทค ตามสไตล์ของผม อาจารย์อำพร จันทรมาศนะครับ หากชอบอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดถูกใจ และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ
สวัสดีครับ ผมอาจารย์อำพร จันทรมาศนะครับ กินง่ายอยู่ง่าย สไตล์พอเพียงวันนี้มาดูกันนะครับว่าผมจะทำอะไรกินนะครับ มะเขือยาว อันนี้ไปเก็บออกจาก ข้างบ้านนะครับ ก็เป็นมะเขือยาวปลอดสารพิษ ไม่ได้ใช้สารเคมีใดๆนะครับ ตอนปลูกอ่ะ เอาเอามะเขือยาวมาล้างก่อน อันนี้ก็เป็นใบโหระพา ปลอดสารพิษเหมือนกันนะครับ นี่ก็ ชาวบ้านก็ปลูกแถวเนี้ย เขาให้มา นี่ชาวบ้านก็ปลูกเองนะครับ อันนี้เป็นลูกชิ้นปลานะครับ เนี่ยผมใช้ยี่ห้อนี้ อันนี้ไม่ได้ค่าโฆษณานะครับ แต่ว่าไปหาซื้อที่ตลาดตลาดอำเภอพาน จังหวัดเชียงรายเนี่ยนะครับ อันนี้ก็ต้องเอามาล้างเหมือนกัน โหระพาในเด็ดก็เฉพาะ แต่ใบนะครับ เอามะเขือยาว มะเขือยาวมาหั่นนะครับ อันดับแรกนะครับเอาพริกแกงเขียวหวานใส่ไปในหม้อก่อนนะครับ แล้วก็ตามด้วย กะทิ แล้วก็เปิดไฟนะครับ เอาช้อนคนให้พริกแกงกับกะทิเข้ากันนะครับ ตอนนี้กะทิก็เดือดแล้วครับรอให้มันแตกมัน พอกะทิเริ่มแตกมันก็ใส่น้ำตาลลงไปก้อนหนึ่งนะครับ ช่วงนี้ต้องเบาไฟนิดนึงนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไหม้ ต้องคนบ่อยๆนะครับ จากนั้นก็ใส่ลูกชิ้นลงไปนะครับลูกชิ้นปลา เติมน้ำลงไปนะครับ ปิดฝาแล้วรอให้เดือดนะครับ พอมันเดือดก็ใส่มะเขือยาวลงไปนะครับ เติมน้ำลงไปอีกนิดนึง ใส่ฝาเขียวลงไปนะครับ จากนั้นก็ชิมรสนะครับ ไม่ค่อยหวาน เติมน้ำปลาลงไปหน่อยนะครับ ชิมรสอีกครั้งนะครับ อร่อยแล้วครับ จากนั้นก็ใส่ใบโหระพาลงไป เสร็จแล้วครับ แกงเขียวหวาน ลูกชิ้นปลากับมะเขือยาว นี่นะครับ แกงเขียวหวาน ลูกชิ้นปลากับมะเขือยาว
สวัสดีครับ ผมอาจารย์อำพร จันทรมาศนะครับ กินง่ายอยู่ง่ายสไตล์พอเพียงวันนี้ ก็จะเป็นแกงลูกชิ้นปลา แกงกับมะเขือยาวนะครับ กินกับข้าวกล้องกับแตงกวา เดี๋ยวมากินกันเลยนะครับอืม อร่อยครับ รสชาติอย่างนี้เลย ดีมาก เข้มข้น จัดจ้าน กลมกล่อมมากินกันครับวันนี้ก็ท้องฟ้าครึ้มอีกวันหนึ่ง <coughs> ลมพัดเย็นสบาย ดูตรงยอดดอยมันเขียว เมฆครึ้ม มีนกเยอะ มีทั้งปลอดจุก มีทั้งปลอดโอ่ง มีทั้ง นกเขา นกพิราบ นกเอี้ยง เช้าเช้านี่ร้องให้แซวไปหมดเลย ตูก็ตูก็ตูก็ตู ทางนอนอยู่นู่นนะ ข้าวหอมอ่ะ หอมมานี่มาลงมา หอม หอม หอมมานี่ลูก มาเล่นกันมา ข้าวตังหมาหมาอารมณ์ดี ใช่ปะใช่ปะตัง เป็นหมาอารมณ์ดีใช่ปะ ไม่ดุเลยเนี่ยตัวเนี้ย ไม่รู้ใครตีมันตอนอยู่ราชบุรีอ่ะมันมาซุดอยู่หน้าบ้านมันเดินไม่ได้ แต่พอมาอยู่เชียงรายเนี่ยสุขภาพจิตมันดีขึ้นมั้งสงสัย มันเดินได้แต่มันเดินกระเพกกระเพกนะ ตัง ขี้อ้อนเนี่ยขี้อ้อนเนี่ยตัวเนี้ย มันไม่ดุเลยอ่ะตังเนี่ย ตัวเขียวนี่ของทองหยอด ตัวคอแดงนี่ทองหยิบ นี่ทองหยอดตัวนี้ทองหยอด นี่ทองหยิบ กาแฟ ไหนลูก กาแฟกาแฟกาแฟ โกโก้โกโก้ กาแฟ กาแฟกาแฟ ไอ้เฉา ไอ้เฉาไอ้เฉาไอ้เฉา ไอ้เฉาไอ้เฉา ไอ้เฉากุ้ยไอ้เฉากุ้ยไอ้เฉากุ้ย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 เฉา เฉาก๊วย
นกแก้วตัวเนี้ย ผมไม่รู้ว่าอายุจริงมันเท่าไหร่ แต่ตอนที่มันมาอยู่กับผมเนี่ยผมได้มันมาตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบมีคนให้มาคู่หนึ่งคือให้มาทั้งตัวผู้ตัวเมีย แต่ตัวเมียมันเพิ่งตายไปเมื่อ สองสาม ปีที่ผ่านมาเหลือแต่ตัวผู้ตัวเดียว ตอนที่มันมาอยู่กับผมเนี่ย ตอนนั้นผมทำร้านอาหารวิวงามน้ำสวยอยู่เมื่อปีสองพันห้าร้อยสี่สิบ แต่ตอนนี้มันสองพันห้าร้อยหกสิบหกแล้ว อายุมันตอนนี้มันตั้งแต่มาอยู่กับผมเนี่ยยี่สิบหกปีแล้ว ทีนี้ตอนที่มันมาอยู่ก่อนที่มาอยู่กับผมเนี่ยมันโตมาแล้ว ผมก็เลยคิดว่ามันน่าจะอายุมันน่าจะไม่ต่ำกว่าสามสิบปีนะ นกแก้วตัวเนี้ย
มันเริ่มเข้าหน้าฝนแล้วตอนนี้ จากภูเขานู้นก็เห็นมีมีหมอกจับมันยอดเขา ตอนนี้เข้าหน้าฝนแล้วทาง แถวเชียงรายแต่นี่ก็เริ่มทำนากันแล้ว วันนี้แดดไม่แรงครับลมพัดเย็นสบาย